เรื่องที่ชาวพุทธชอบพูดกันว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิด แต่พระศาสดาบอกว่าไม่มี ไม่มีวิญญาณเวียนว่ายตายเกิด กลายเป็นเราเข้าใจผิดอีกแล้ว มีภิกษุชื่อสาติเกวัตบุตร ไปพูดว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิด พระศาสดาสั่งประชุมสงฆ์ทั้งหมดเรียกภิกษุชื่อสาติมา แล้วก็ถามสาติว่าเธอเข้าใจว่าวิญญาณคืออะไร สาติก็ตอบมา ตอบมาเสร็จผู้เจ้าบอกว่า เราเคยสอนเธอแบบนี้แก่ใครที่ไหนเมื่อไหร่ นะว่าวิญญาณเป็นผู้ที่เวียนไปในภพนั้นภพนี้ สาติตอบไม่ได้ และการที่เราพูดผิดจากพระศาสดาอย่างเนี้ย พระศาสดาตำหนิ สาติว่าอะไร บอกว่าเธอเป็นโมฆะบุรุษ นะ บุรุษผู้ว่างเปล่าจากความดี และพระเจ้าบอกว่าเธอย่อมกล่าวตู่เราด้วยถ้อยคำที่ตนเองถือเอาผิดด้วย เราถือเอาถ้อยคำที่ผิดแล้วไปกล่าวตู่พระศาสดา เพราะฉะนั้นถ้าโยมดูเนี่ยนะ พระองค์จะบอกเมื่อเป็นอย่างนั้นโมฆะบุรุษเธอชื่อว่าย่อมกล่าวตู่เราด้วยถ้อยคำที่ตนเองถือเอาผิดด้วย ย่อมขุดตนเองด้วยย่อมประสบสิ่งมิใช่บุญเป็นอันมากด้วยโมฆะบุรุษ ข้อนั้นแหละจะเป็นไปเพื่อความทุกข์ไม่เกื้อกูลแก่เธอตลอดกาลนานดังนี้ นั้นสิ่งที่เวียนว่ายตายเกิดคืออะไรพระองค์ตรัสบอกว่า คนที่เวียนว่ายตายเกิดจริงๆคือสัตว์ ไม่ใช่วิญญาณ สัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูกนั่นแหละแล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ นะ ไม่ใช่วิญญาณนะเพราะนั้นถ้าเราดูพระสูตรนี้ ภิกษุทั้งหลายสัตว์ที่มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูก แล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัฏก็ทำนองเดียวกัน บางคราวแล่นไปจากโลกนี้สู่โลกอื่นบางคราวแล่นจากโลกอื่นสู่โลกนี้เห็นไหม การที่ไปจากโลกนี้สู่โลกอื่นโลกอื่นมาสู่โลกนี้คือสัตว์ นะ ไม่ใช่วิญญาณ ตัวสัตว์นี่แหละเป็นผู้ที่เข้าไปหลงวิญญาณว่าเป็นตัวเราของเราผู้ที่เข้าไปหลงรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ สัตว์เป็นคนละตัวกับวิญญาณวิญญาณไม่ใช่ชีวิตวิญญาณไม่รู้เรื่องอะไร นะ เพราะฉะนั้นพระศาสดานิยามคำว่าสัตว์ไปด้วย นะ อะไรคือสัตว์มีคนถามพระเจ้าว่าคำว่าสัตว์ว่าสัตว์มีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่ พระองค์บอกว่าราคะ ความพอใจอันใดนันทิอันใดตัณหาอันใดนะ ความพอใจอันใดราคะอันใดนันทิอันใดตัณหาอันใด มีอยู่ในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารทั้งหลายและในวิญญาณเห็นไหม มันมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่ไปพอใจในวิญญาณพอใจในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เพราะการติดแล้วคล้องแล้วในสิ่งนั้นๆเพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าสัตว์ มันมีสิ่งสิ่งหนึ่ง นะ ที่ท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏเพราะเข้าไปพอใจใน วิญญาณพอใจในขันธ์ทั้งห้านั่นเอง เพราะฉะนั้นไม่มีพระองค์พระศาสดาของเราไม่เคยตรัสว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดทั้งชีวิตจำไว้ดีๆนะ นั้นไม่งั้นเราจะ ชื่อว่าเป็นผู้ที่กล่าวตู่พระศาสดาด้วยถ้อยคำที่ตนเองถือเอาผิดด้วยย่อมประสบสิ่งไม่ใช่บุญเป็นอันมากด้วยนะเหมือนกับภิกษุชื่อสาติ อย่างนี้ เราเข้าใจถูกในแง่ของว่าการเวียนว่ายตายเกิดมี แต่สิ่งที่เวียนว่ายตายเกิดอ่ะที่เป็นคนเดินทางไปมาเวียนเกิดเวียนตายเนี่ยไม่ใช่วิญญาณ พระเจ้าตรัสว่าวิญญาณเนี่ยเป็นปฏิจจสมุปปนธรรม คือเกิดดับตลอดเวลานะอืมพระองค์บอกว่าสิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนั้น ดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืน เปรียบเหมือนอะไรพวก เม็ดฟองน้ำ ฝนที่ตกลงมาบนผิวน้ำเนี่ยแล้วเกิดเม็ดฟองขึ้นมาเนี่ยนั่นน่ะพระองค์จะเปรียบอุปมาพวกวิญญาณ เกิดดับเกิดดับเต็มโลกธาตุตลอดเวลาเลย ไม่วิญญาณไม่ใช่ชีวิต วิญญาณไม่รู้เรื่องอะไร ชีวิตจริงๆคือสัตว์ สัตว์ผู้เข้ามาหลงยึดวิญญาณผู้เนี้ยเป็นผู้เวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏไปเรื่อยๆแค่เราใช้บทพยัญชนะผิดเท่านั้นเอง แต่ซึ่งมันจะนำไปสู่ การไม่สามารถเข้าถึงนิพพานได้เพราะเราจะคิดว่าวิญญาณคือความรู้สึกของเรานี้เป็นนิจจัง ทั้งๆนั้นมันเป็นอนิจจังเกิดดับตลอดเวลา นะอย่างเนี้ย มันเป็นอย่างนี้ เราเข้าใจไหม
กราบนมัสการครับท่าน
อ่า สัตว์เป็นคนเวียนว่ายตายเกิด นะแค่นั้นเอง แต่วิญญาณเนี่ยเป็นธาตุรู้ ธาตุรู้ตัวนี้เกิดดับเกิดดับเกิดดับตลอดเวลาเลย ธาตุรู้ตัวนี้ไม่รู้เรื่องอะไร มันรู้ได้สี่ธาตุ ธาตุรู้คือวิญญาณเนี่ยมันจะเข้าไปรู้รูปเวทนาสัญญาสังขารสี่ธาตุนี้ สี่ธาตุนี้พระองค์จึงเรียกว่าวิญญาณฐิติฐานที่ตั้งของวิญญาณ นะ ระบบของสังสารวัฏระบบของสมมุติมีห้าธาตุมันจะทำงานคือวิญญาณเข้าไปตั้งอาศัยในรูปเวทนาสัญญาสังขาร ซึ่งตรวจสอบได้ เดี๋ยวเรานั่งสมาธิดูจะรู้ว่าเดี๋ยววิญญาณเราปุ๊บไปคิดเรื่องอดีตบ้าง ปุ๊บไปพอใจไม่พอใจบ้างเดี๋ยวปุ๊บไปคิดปรุงแต่งไปในอนาคตบ้างเดี๋ยวปุ๊บกลับมาลมบ้างมันจะวนอยู่สี่ธาตุนี้ ดังนั้นให้สังเกตดีๆ สองพัน กว่าปีที่แล้วจิตของพุทธเจ้าก็วนอยู่สี่ธาตุนี้ ปัจจุบันจิตมนุษย์ก็ยังวนอยู่สี่ธาตุนี้กาลเวลาไม่ทำให้วิญญาณเนี่ยเปลี่ยนแปลงการทำงานเลย นี่คือความเป็นอากาลิโก พระเจ้าจึงบัญญัติวิญญาณเนี่ยวนอยู่ในสี่ธาตุนี้ใครรู้ตรงนี้เป็นโสดาบันบุคคล เห็นนะคุณสมบัติพระโสดาบันที่พระเจ้าตรัสไว้ ในนี้เรารวบรวมไว้ให้ห้าสิบสี่พระสูตร นะ ห้าสิบสี่นัยยะเพื่อตรวจสอบตนด้วยตนเองไม่ต้องมีใครมาตรวจสอบเราเราตรวจสอบตนเองได้ตามหลักธรรม ที่พระองค์บัญญัติไว้ นั้นเช่นถ้าเรามีศีลห้าบริบูรณ์ และมีความมั่นคงในพระรัตนตรัยพระเจ้าบอกว่าถ้าหวังจะพยากรณ์ก็ให้พยากรณ์ตนและตนนั่นแหละว่าเป็นพระโสดาบันแล้ว นี่เห็นนะ นั้นทุกคนมีความเลิศในตัวเองอยู่